เอา สวัสดีท่านผู้ชมครับผม โอ้ ทีมงานเสี่ยวันชัย งวดนี้เอาเจ้าศักดิ์พัฒนาออกครับผม โรงงานนาปรังครับ เพิ่งได้ออกงานครับผม ปกติจะออกแต่เจ้าเพชรเจริญนะครับผม งวดนี้ออกศักดิ์ออกบ้างครับ ฮีโน่ J2 ครับผม JO 84 เอา ไปขับขึ้นเองอะ <laughs> เอา เดี๋ยวเราจะตามไปดูครับผม โอ้ แรงมากครับ เครื่องใหญ่ J2 นี่ แรงไม่มีตกเลยครับผม ขึ้นกับเจ้าศักดิ์พัฒนา KM 48 คันนี้จัดมา 4 แสนเท่าไหร่นะ 420,000 บอก ฮะ อะไรนะ 370,000 โอ้ 370,000 เอง อ่ะ เดี๋ยวเราจะตามไปดูครับผม จะดูเจ้าศักดิ์พัฒนาคันนี้เกี่ยวบ้างครับ เอา FC ศักดิ์พัฒนาครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม เดี๋ยวตอนนี้เราก็อยากจะตามรถเทรลเลอร์ไปครับผม เดี๋ยวไปดูจุดมุ่งหมายนะครับผมว่าไปลงตรงไหนนะครับ เดี๋ยวตามทีมงานนี้ไปเลยครับ แดดร้อนมากเลยครับ แดดวันนี้ ร้อนจัดเลย